กองทัพอากาศทำหน้าที่ในการ สนับสนุนเช่นโจมตีฐานที่ตั้งในการส่งกำลังบำรุงเพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานสอดประสานการกองทัพเรือดูแลพื้นที่บริเวณชายแดนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก เพราะว่ากองทัพเรือเนี่ยก็จะมีฐานอยู่โซนแบบโซนจังหวัดตราดเนี่ยเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ทำงานสอดประสานกันซึ่งคราวที่แล้วก็จะเห็นว่าเวลามันไม่พอทุกคน เวลามันไม่พอ ในจังหวะที่เรากำลังจะยึดพื้นที่ได้อยู่แล้วเนี่ยระฆังมันดังก่อนมันเที่ยงคืนก่อนคืออย่างที่บอกแหละค่ะว่าคราวที่แล้วเราก็ยึดมาได้เยอะได้มาทั้งหมดเนี่ย10 จุดจาก11 จุด จุดที่ตรึงกำลังกันไว้อยู่เนี่ยคือบริเวณปราสาทตาควายวันนี้หมิวสัมภาษณ์อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นะคะอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์อาจารย์เป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาปกติอาจารย์จะมอนิเตอร์ฝั่งเมียนมาแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ฝั่งกัมพูชาอาจารย์ก็มอนิเตอร์เหมือนกันอาจารย์บอกว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่เรากำลังมาถูกทางคือมันเริ่มคือเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบ รัฐบาลไทยทำได้แต่ประท้วงนะคะแต่อาจารย์ก็ฉายภาพให้เห็นว่ามันต้อง balance ทุกคนว่าโอเค กัมพูชา ลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดคือเรามีความชอบธรรมในการตอบโต้แต่ว่าการตอบโต้เนี่ยมันต้องเริ่มจากเราก็ต้องแจ้ง ให้ประชาคมโลกได้รู้ว่ากัมพูชาทำอะไรเพื่อสร้างความชอบธรรมให้เราในการจะโจมตีหรือยึดคืนอะไรหลังจากนี้ซึ่งสิ่งที่กองทัพทำเขาจะไม่บอกอยู่แล้วว่าโอเคกองทัพจะทำอะไร1 2 3 4 5 6 7 8ซึ่งอาจารย์บอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมมากๆของรัฐบาลและกองทัพในการยึดเอาปราสาทตาควายคืนกลับมา คือการที่เราจะได้ปราสาทตาควายกลับคืนมาเนี่ยเราจะต้องไม่ปล่อยให้สถานการณ์มันเลยเถิดถึงขนาดที่ว่าสมมติในอนาคตมีการต่อรองกันมีการเจรจากันสมมุติเนี่ยฮะอันนี้สมมุติมีการเจรจากันแล้วก็อ้างว่ากัมพูชาอ้างว่าถ้าอยากได้ปราสาทตาควายคืนจะต้องมีการเปิดด่านนะซึ่งตรงเนี้ยเราต้องไม่ปล่อยให้ไปถึงตรงนั้นซึ่งฝ่ายการเมืองและกองทัพพูดไปในเสียงเดียวกันว่าไม่มีอยู่แล้วไอ้เรื่องการเปิดด่านไม่ต้องพูดกันแต่อันนี้กำลังอธิบายให้เห็นว่าเราสามารถใช้ความชอบธรรมจากการที่เราเนี่ย โดนวางทุ่นบอมซึ่งทุ่นบอมเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากการเอาอาวุธมาจ่อยิงทหารไทยเพราะว่ามันก็คือการยิงแบบรอเวลาการที่คุณเอาแบบบอมมาวางเอาไว้ผิดอนุสัญญาออตตาวา เพียงแต่รอเวลาให้ทหารไทยไปเหยียบและทหารไทยไปเหยียบแปลว่าหมายเอาชีวิตทำแบบนี้เนี่ยขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาและการที่คุณเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปราสาทตาควายซึ่งเป็นโบราณสถานก็ขัดต่ออนุสัญญาเจนีวาขัดทั้งเจนีวาขัดทั้งออตตาวามีทั้งทุ่นบอมมีทั้งการเปลี่ยนโบราณสถานให้กลายเป็น ป้อมคูประตูรบทุกอย่างผิดหมดเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โอกาสนี้ในการยึดเอาปราสาทตาควายคืนกลับมาได้แล้ววันนี้ท่าน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่งสัญญาณแล้วนะคะเราจะเดินหน้าในการเก็บกู้ทุ่นบอม หนึ่งในพื้นที่ที่เราจะเก็บกู้นักข่าวก็ซักถามท่านว่าพื้นที่ปราสาทตาควายเราจะเข้าไปไหมท่านบอกว่าเราเข้าได้ทุกที่ทุกที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยเราจะเข้าไปแล้วทุกคนนึกภาพนะอันนี้กองทัพไม่ได้พูดนะแต่ว่าอธิบายให้เห็นว่าสมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ที่เรายังตรึงกำลังกันไว้อยู่เนี่ยคือปราสาทตาควายใช่ไหมคะปราสาทตาควายเนี่ยอย่างที่หมิวเคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นจุดที่พิเศษเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยยึดจุดสูงข่มได้จุดสูงข่มคือเนิน350วันที่มีการปะทะกันก่อนเที่ยงคืนเนี่ยคือวันที่28กรกฎาคมเนี่ยหลังจากที่เรายึดภูมะเขือได้ เรากำลังจะ move กำลังพลเพื่อมาสมทบเพื่อยึดปราสาทตาควายแต่ว่าเวลามันก็มีความจำกัดฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอยู่ในจุดสูงคมอยู่ในจุดที่ได้เปรียบและสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคือนอกจากอยู่ในจุดสูงคมแล้วมันวางบอมรอบปราสาทตาควายซึ่งเป็นโบราณสถานซึ่งมันก็จะมีกฎกติกาอยู่ว่าเฮ้ยคุณห้ามยิงถล่มโบราณสถานนะห้ามเข้าไปใช้โบราณสถานเป็นแบบป้อมคูประตูรบแต่กัมพูชาไม่ได้ยึดตามหลักกติกาสากลเราก็ต้องใช้ความระวังเราก็พยายามที่จะลุยเข้าไปเพื่อยึดแล้วเราก็ไปเจอว่ารอบปราสาทตาควายเนี่ยมันเต็มไปด้วยทุ่นบอมค่ะและสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือหมวดบุ๊กจำหมวดบุ๊กได้ใช่ไหมคะที่ไปเหยียบทุ่นบอมแล้วขาขาดน้องจปร.แล้วก็มีลูกน้องเนี่ยเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวพิสูจน์ว่าบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยเต็มไปด้วยทุ่นบอมแล้วกัมพูชาอยู่ในปราสาทแล้วก็อยู่จุดสูงคมแต่เราตรึงกำลังเอาไว้คือไม่ใช่ว่าเราอยู่ไกลนะเราตรึงกันไว้แบบ หลัก10 เมตรที่เราห่างกันแต่ว่าปัจจุบันถ้าเกิดว่าเราไปดูภาพปราสาทตาควายเนี่ยมันเต็มไปด้วยแบบคือมันไม่ใช่โบราณสถานแล้วทุกคนมันเละมากแล้วด้านในเนี่ย มีทหารกัมพูชาเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในนั้นด้วยล่าสุดทางกองทัพบอกว่าเราก็จะเดินหน้าในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยของฝั่งไทยลองนึกภาพเราก็เดินหน้าในการเก็บกู้ทุ่นสมมติว่าเราไปเก็บกู้ทุ่นแถวตาควายแล้วกัมพูชาไม่ยอมเปิดฉากโจมตีใส่เรา แน่นอนว่านั่นคือความชอบธรรมที่เราจะซัดกลับ ทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นไปตามกฎการใช้กำลังเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เริ่มตึงแล้วน่าสนใจนะคะที่ ทำไมกัมพูชาเลือกเปิดศึกบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่1ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปกติกัมพูชาแบบไม่ค่อยที่จะอยากให้มีการรบพื้นที่นี้เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้คาสิโนอยู่ใกล้ปอยเปต ก็ ถ้าเกิดว่ารบพื้นที่นี้ซึ่งเป็นพื้นที่ราบนะคะ เอาจริงๆด้วยลักษณะภูมิประเทศเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่าด้วยเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามสถานการณ์ทุกคนณตอนนี้หมิวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะหมิวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหน้างานไม่มีการปะทะนะปัจจุบันนะเพราะว่าผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่ไม่มีการปะทะแต่เมื่อบ่ายมีกัมพูชายั่วยุก่อนยิงปืนเล็กเข้ามาเราเข้าแนวกำบังและยิงเตือนไปส่วนภาพที่กัมพูชาเอาไปโพสต์ว่า มีคนบาดเจ็บจากอาวุธฝั่งไทยอันนั้นไม่ยืนยันนะคะเป็นการสร้างสถานการณ์ฝั่งกัมพูชาเองและสอดรับกับผู้นำกัมพูชาล่าสุดมีการโพสต์บ้านฟ้าแล้วก็บอกว่าอยากจะเรียกร้องให้นานาชาติเข้ามาเคลียร์สถานการณ์นี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องระหว่างไทยและกัมพูชา มันเป็นเรื่องระหว่างไทยและกัมพูชามันแสดงให้เห็นเลยว่าเอะอะคุณจะไปลากต่างชาติเข้ามาตลอดคือมันแสดงให้เห็นเจตนาล่าสุดเมื่อกี้นี้โฆษกรัฐบาลคุณโต้งคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าไอกระแสข่าวที่บอกว่ามีการขอให้ชาวบ้านบ้านหนองหญ้าแก้วแล้วก็บ้านหนองจานอพยพเข้าไปในบังเกอร์จากการตรวจสอบกับปลัดกระทรวงมหาดไทยล่าสุดยืนยันว่าเบื้องต้นในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งมันมีเสียงดังคล้ายกับบอมมันมีเสียงดังคล้ายกับบอมบริเวณแนวชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วก็เลยได้แจ้งชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นให้เข้าหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัยณตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทั้งแนวหน้าและแนวหลังยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกเพราะฉะนั้นอันนี้แปลว่าโฆษกรัฐบาลยืนยันว่ามันมีเสียงตามสายขอให้ชาวบ้านเข้าหลุมหลบภัยจริงๆเนื่องจากว่าช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งมันมีเสียงดังคล้ายบอมบริเวณแนวบ้านหนองหญ้าแก้วแล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียงก็เลยประชาสัมพันธ์ให้แบบประชาชนเนี่ยเข้าไปในหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าย้อนกลับไปคราวที่แล้วเนี่ย จำได้ไหมคะ คือชาวบ้านไม่คิดว่า กัมพูชาจะใช้จรวดหลายลำกล้องแล้วถล่มเข้ามาแล้วปรากฏว่ามันถล่มเข้ามาแล้วก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครั้งนี้ เพื่อความไม่ประมาทมันจะเกิดหรือว่าไม่เกิดเนี่ยไม่รู้แต่ว่าก็ให้ชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่หลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัยและ หน้างานแนวหน้าแนวหลังตรึงกำลังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารด้วยความไม่ตื่นตระหนกแม่ทัพภาคที่1ล่าสุดสั่งการให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมในการรักษาอธิปไตยถ้าเกิดภัยคุกคามตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังและขอความร่วมมือประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่เพื่อความปลอดภัยอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะคะย้ำอีกครั้งนะคะพ่อแม่พี่น้องให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจหรือว่าสื่อที่แบบเกี่ยวข้อง แบบ Official อ่ะทุกคนคือเวลามันมีสถานการณ์แบบนี้มันจะมีเพจหลายเพจไม่ว่าจะเป็นเพจเอกชนเพจประชาชนทั่วไปอินฟูในโลกโซเชียล บางคนเนี่ยโพสต์เพื่อต้องการ engagement แต่เราจะย้ำอีกครั้งว่า ให้ทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารจากแฟนเพจที่น่าเชื่อถือเท่านั้นเอาง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ 1,000 คนที่ดูอยู่ ก็ถ้าจะดูว่ามันมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือไม่ท่านตามพวกกองบัญชาการกองทัพไทยกองบัญชาการกองทัพบกกองบัญชาการกองทัพอากาศกองทัพบกทันกระแสท่านตามเพจ Official พวกนี้แต่ถ้าบางครั้งท่านไปตามเพจที่แบบบางเพจที่ก็ดูเหมือนเป็นเพจที่เป็นชื่อทหารแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพจทางการของทหาร เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเฮ้ยเขาเอาคลิปนี้มาลงแล้วเอ้ยมันต้องเชื่อได้จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าอย่างบางเพจที่แบบชื่อเป็นเหมือนเพจทหารอันนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับกองทัพไม่ใช่เพจ Official หมิวแนะนำว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคือเรามีประสบการณ์เราเนาะย้อนกลับไปคราวที่แล้วจำได้ไหมคะว่ามันก็จะมีเพจที่ตั้งชื่อคล้ายกับเพจทหารแต่จริงๆแล้วเป็นเพจข้างนอกแล้วก็ปั่นข่าวว่าเอ้ยมันมีการปะทะกันแล้วก็ตื่นตระหนกกันไปบางคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางคนเกิดอาการแพนิคเพราะฉะนั้นนะคะหมิวขอให้เพื่อนๆติดตามข่าวจากเพจที่น่าเชื่อถือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนทุกคนเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องตามข่าวด้วยความระมัดระวังหมิวย้ำอีกครั้งผู้สื่อข่าวที่รายงานมาจากพื้นที่ยืนยันว่าสถานการณ์หน้างานณตอนนี้ไม่มีการปะทะแต่ถามว่าเสียงตามสายที่มันมีการแชร์ข่าวว่าอ้าวเริ่มให้ประชาชนเข้าหลุมหลบภัยแล้วจะรบกันแล้วคือไม่ใช่ว่าจะรบกันเพียงแต่ว่าเมื่อเวลาประมาณทุ่มครึ่งเมื่อกี้โฆษกรัฐบาลบอกว่าตอนประมาณทุ่มครึ่งได้ยินเสียงดังคล้ายบอมบริเวณใกล้ๆกับพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและชาวบ้านเข้าหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัยย้ำอีกครั้งณตอนนี้ยังไม่มีสถานการณ์เมื่อกลางวันมีแต่ล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีการปะทะแต่โอกาสปะทะมีไหมมีแน่นอนค่ะ เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็นวดกันอยู่แบบเปราะบางมากแต่เราไม่ใช่ฝ่ายเปิดฉากแน่นอนนะแต่ถ้ากัมพูชาเปิดปุ๊บเราตอบโต้อย่างได้สัดส่วนรอโอกาสถึงพร้อมนะคะรอความชอบธรรม และถ้ารบกันครั้งนี้โดยที่ไม่มีการเมืองเข้ามาแทรกแซง ปิดเกมแน่นอนปิดจบแน่นอน คือหมิวเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเราจะมีเพื่อนบ้านในลักษณะบ้าๆแบบนี้นะอันนี้ด้วยความเคารพนะอันนี้ส่วนตัวนะเป็นความเห็นส่วนตัวเรารู้สึกว่า คือถ้าเราจะมีเพื่อนบ้านที่ประสาทรับประทานแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ความเป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็ความใจดีได้ในทุกๆสถานการณ์เพราะฉะนั้นถ้า โอกาสมาถึงและมันเอื้อต่อการตอบโต้อย่างได้สัดส่วนเช่นอยู่ๆยิงอาวุธหนักเข้ามา เปิดมารอบนี้หมิวคิดว่ากองทัพต้องเอาให้จบ คือขอสักทีนะพอเถอะไอ้ประเภทที่แบบกึ่งๆอ่ะ เราไม่ได้กระหายสงครามเนาะแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันพิสูจน์ว่าเรามีเพื่อนบ้านที่ ไม่เคยรักษาคำพูดอะไรเลย เราเองก็ต้อง balance กฎกติกาสากลแต่เรามีเพื่อนบ้านที่มันพร้อมจะแหกกฎกติกาสากลเพราะฉะนั้น เราต้องปิดเกมให้จบ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งอีก20ปีผ่านไปรุ่นลูกเรารุ่นหลานเราหรือมันอาจจะเป็นรุ่นเราอีก5ปี10ปีเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเจอกับนิสัยแย่ๆของเพื่อนบ้านแบบนี้ คือถ้าเราไม่จบครั้งเนี้ยแล้วเราไอ้ประเภทที่แบบปึ๊บปึ๊บอ่ะหยุดยิงแล้วชะงักชะงักมันก็ต้องกลับมารบกันอีกก็ขอให้แบบมันจบสักทีรอบนี้แต่ รอเวลานะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเวลา วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยววันนี้หมิวต้องลาไปก่อน เกาะติดเรื่องนี้นะคะ ประเด็นละเอียดอ่อนมาก ใครสนใจติดตามช่องหมิวอุบลรัตน์เอาไว้ได้ ช่องนี้เราจะไม่ปั่นนะ เราจะพยายามให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่าน และท่านเชื่อดิฉันได้นะคะ ก็ขอให้กดติดตามช่องหมิวอุบลรัตน์เอาไว้นะคะสถานการณ์ค่อนข้างที่จะมีความเปราะบาง โอเค ก็ยังไงก็ เกาะติดเรื่องนี้ไปด้วยกัน ขอให้มั่นใจว่ากองทัพเตรียมทุกอย่างเอาไว้อยู่แล้ว 24/7 all day all night นี่คือสโลแกนกองทัพอากาศ และหมิวเชื่อว่าทุกกองทัพก็เป็นแบบนี้ กองทัพอากาศ standby 24 ชั่วโมง ตลอด 7 วัน 24/7 all day all night ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าถ้ามีสถานการณ์อะไร กองทัพเตรียมทุกอย่างเอาไว้อยู่แล้ว คือเขาไม่ได้มาเตรียมหลังจากที่รบไปแล้ว เขาเตรียมมานานมากแล้ว แล้วใช้ไปแล้วรอบหนึ่ง และเห็นแล้วว่า ศักยภาพกองทัพ แม่นนะคะ แม่นยำมาก เราไม่ได้มีกองทัพบก หรือว่ารถถังเอาไว้โชว์วันเด็ก เราไม่ได้มีเครื่องบินรบเอาไว้บินโชว์ ในวันเด็ก แต่ ทุกเหล่าทัพซ้อมเหมือนรบ เวลารบต้องชนะเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเกาะติดเรื่องนี้ไปด้วยกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ